ข้างล่างนี่เป็นเมืองตองจีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูวิวกันครับ โอ้นี่นี่นี่เห็นไหมโอ้โห
อุ้ย
จากวิวความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร เฮ้ยตรงนี้หลบๆหน่อยดาว ดีหน่อย เดี๋ยวพาไปเดินดูวิวกัน
อุ้ยวิวสวยมากเลยค่ะ
โอ้นู่นไง นี่ครับเมืองตองจี โอ้
โหใหญ่มาก
อันนี้เป็นเมืองหลวงของชาวไทยใหญ่นะครับเมืองตองจี
มีสนามบินไหมใหญ่ขนาดนี้ลูก
เขาเรียกเมืองหลวงในขุนเขา
ใช่
อ่า เมืองเนี่ยครับ โอ้โหใหญ่มาก
ตรงนู้นทะเลสาบอินเลเหรอ
นู่นนู่นทะเลสาบอินเลตรงนู้น
เหรอ
นู่นนู่นนู่นนี่นะครับ เมืองตองจี
โหใหญ่มาก พอมาดูด้านบนอะเห็นใหญ่มากอะ
เห็นหมดเลยอ่ะ
ใช่ ใหญ่มาก
เมืองตองจีเนี่ยเป็นเมืองเอกของรัฐฉานนะครับ รัฐฉานนี่เป็นเมืองที่แบบมีชาวไทยอาศัยอยู่เยอะมาก
แล้วดูทุกคนเนี่ยให้ดู ขึ้นมาด้านบนก็จะเห็นวิวล้อมรอบเลยนะคะ
อ่า
เนี่ยเป็น สามร้อยหกสิบ องศาเลย
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ คือแบบนี้เลย อุ้ยสวยมาก
เป็นวัดที่วิวสวยมากๆเลยนะ
เออ
เนี่ย
แล้วเมืองนี้จะอยู่บนภูเขานะ
อากาศหนาว
แล้วขับรถขึ้นมาคดเคี้ยวคดเคี้ยวขึ้นมาแล้วก็จะเจอเมืองแบบนี้เลย นี่นะครับ เมืองตองจี
การมาเที่ยวที่นี่นะ เรานั่งรถจากมันดาเลมา
อ่า
แล้วก็เหมาแท็กซี่
มา ใช่
เอ้ย มันดาเลมาลงที่
นองชเว
นองชเว แล้วก็เหมาแท็กซี่จากนองชเวขึ้นมาเที่ยวที่ตองจีค่ะ
อ่า ตอนแรกว่าจะมานอนที่นี่ แต่ว่าที่เที่ยวที่นี่ไม่ได้เยอะเท่านองชเว ก็เลยแบบว่าโอเคเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเรานั่งรถจากนองชเวมาก็ได้นู่นนองชเวอยู่ตรงนู้น
ใช่ค่ะ
เออเฮ้ยสวยมากเลย อากาศก็เย็นหนาวเลยแหละ
แต่ลมมาแต่ละทีปากสั่น
<laughs>
แต่ก็ปากยังสวยอยู่นะ
นี่เพราะอะไร
เพราะใช้ฟินเวอร์ Lip Matte ค่ะ
นี
สั่ง่ซื้อได้นะคะ จะได้สวยๆค่ะ
<laughs> ให้ดูวิว โอ้โห สวยมาก เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวอยากให้ทุกคนเห็นเมืองตองจีนะครับเนี่ย เห็นไหมครับทุกคน ที่เราเห็นตรงนี้คือเมืองตองจีนะครับ เป็นเมืองที่อยู่บนภูเขาเนี่ย
โหใหญ่มากอะ
คือขับรถขึ้นมาบนภูเขาก็จะเห็นแบบนี้เลย
มีสนามบินไหม
มีมีมี
หรอ
ใช่
เราว่าอยู่น่าจะมีเพราะว่าเมืองใหญ่มาก
นี่ ยาวไปถึงนู่นเลย อืม สวยมากสวยมาก คือใครมาเที่ยวเมืองตองจีนะครับ หรือว่ามาเที่ยว นางชเว
อ่า
ก็แนะนำเมืองนี้อีกเมือง
ใช่ค่ะ
นั่งรถประมาณหนึ่งชั่วโมง ไม่ไกล
เออ
เหมาแท็กซี่มา เราเหมามาเท่าไหร่นะ แปดร้อย
แปดร้อยบาทเออ
ไม่แพงเลยนะ ใช่ นี่ให้ดู